วัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะไปทำการดูของที่เราจะไปตีบอสกันนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างในเสาร์นะครับซึ่งวันนี้นะครับเป็น EP ที่พิเศษหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันอ้าว อันนี้ตีกันไปเสร็จแล้วเหรอครับ
ยังครับยัง พี่โดครับ มาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ทุกคนแล้วก็บินมาเจอตัวบอสพอดีนะครับผมก็เป็น guardian นะครับ guardian เลือดค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะเลือดเท่าไหร่เอ่ย อุ้ยแต่ว่าเยอะแน่นอนฮะเยอะมากเยอะมากเยอะมาก อุ้ย 5,000 ล้านครับ 5,000 ล้านจังหวะนี้คือโหดมากฮะ แล้วก็ warp มาเจอพอดีนะครับผมกะว่าจะไม่มาตีแล้วตอนแรกแต่ว่าเรามาเจอตอนที่เขากำลังตีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตเพิ่มวันนี้นิดนึงแล้วกันนะครับ ปล่อยไปหนึ่งทีครับ โห นี่แหละนะครับผมอินโดมินัสเล็กของเราก็เอามาใช้ในการนี้โดยเฉพาะนะครับผมตอนที่พี่ไปตีมา EP ที่แล้วนะครับทุกคนก็น่าสงสัยแหละว่าเอามาทำไมพี่ damage แม่งก็ไม่มี damage ก็ตีเบานะครับเราเอามา stun ให้มันตกพื้นนะครับนี่เห็นปะ ถ้าโอ้ถ้ากัดตายเลยนะอันนี้กัดตายนะครับไม่ถือว่า เหนื่อยเกินคาดเท่าไหร่นะครับเราต้องวิ่งนะครับวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็ ปล่อย skill มาแล้ว skill 2เอ้ยเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ เป็นการว่าตกไปเรียบร้อยนะครับโอ้ ถือว่ากัดโคตรแรงนะฮะ โอ้เราต้องใช้ยารัวๆแล้วฮะต้องใช้ยารัวๆนะตอนนี้นะครับผม ยา ทำหรือเปล่า ยาทำหรือเปล่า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 ทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าเฮียได้ทันนะครับทันอยู่แล้วนะครับ เพราะเราต้องไปเอายาก่อนนะฮะ ยาต้องมี ยาต้องมี แล้วก็วิ่งอย่างไวครับ เอามันขึ้นมาอีกแล้วมันขึ้นมาอีกแล้วมันขึ้นมาอีกแล้ว ยิงให้ตกครับผมยิงให้ตกจากการบินนะครับตอนนี้ ตัวเราคนตัวไดโนเสาร์ของเราค่อนข้างที่สำคัญต่อการตีบอสนะครับผมมันล็อกเป้าผมแน่ๆเลย เอาอีกแล้วครับในจังหวะนี้ว่าไงครับผม ตกไหม โอ้มีคนเอาโนมามาครับผมโอ้ไม่ได้ครับผมจังหวะนี้เลยตายครับเราจะตายไม่ได้เราต้องเพิ่มยา ไอ้เหี้ยยา ต้องใช้ยาก่อน เอายาอัดไปรู้ครับ ยาสติล มาจังหวะนี้ก็ตกสิครับเรียบร้อยตกยังไงก็ตกครับจังหวะนี้โอ้ยโอ้ยจะตาย ไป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  โอ้ยทุกคนตอนนี้ยาของเราคือแม่งหมดเยอะมากนะฮะ ลากมันเข้ามา ลากมันบินอีกแล้วมันบินอีกแล้วมันบินอีกแล้วไม่ต้องให้มันขึ้นครับ มันนอนลงไป มันนอนลงไปตรงนั้นแหละ ยาย เบลิตไวเวิร์นเหรอ เราก็ตกใจตอนแรกเดทนาย เราตกใจกว่าเพราะเลือดเราไม่มี เฮียเลือดจะหมดครับเดี๋ยวขออนุญาตปั๊มยาก่อน เอาไปจังหวะนี้ครับต้องล่วงแล้วแหละนะครับผมเอาไปอีกหนึ่งครั้งครับเอาไปอีกหนึ่งครั้งเราก็ปั๊มยารัวๆไป เราหมดโอกาสเราจะไม่มีโอกาสปั๊มยานะทุกคนปั๊มยาไปรัวๆฮะ
ก่อนนะก่อน
มังกรล่าขึ้นกันเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมก็สตันนะพี่โอ้เรียบร้อยครับตก โดนเต็มครับผมจังหวะเราโคตรดี เราโคตรดีเรามาทำไมตรงนี้ครับตรงนี้ไม่ได้นะ ตรงนี้ตายนะเอ๋วิ่งดิเอ๋ วันนี้ว่ายังไง ว่ายังไงจังหวะนี้ โอ้ยโดนอีกครับเรียบร้อย แค่แขนขายาวๆไป บินไม่ขึ้นหรอกนะน้อง เอ้ยบินอีกแล้วเหรอ เชี่ยแล้ว skill นี้แรงมาก โอ้ยเรียบร้อยตก อีกแล้วโอ้ยอย่ามาตรงนี้โนว่า ต้องไปทางอื่นต้องไปทางอื่น วันนี้เราตีคนเดียวไม่ได้นี่ครับเราต้องรวมคนทั้งเซิร์ฟนะฮะ
ก่อนระวังก่อน
โอ้ ร้อยครับ ลงไปอีกหนึ่งครั้งครับ เอามาเร็วมาเร็วฝั่งนี้ฝั่งนี้เพื่อนเร็ว อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ตรงนั้น มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอ้ยเรียบร้อยโดน โอ้3,500 3,400 ล้านแล้วนะตอนนี้นะครับผมเลือดหลอเลือดค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมไหวแรงอย่างแรงนะฮะจังหวะนี้ ไปยังไงครับโนว่า หรือว่ากินรัวๆครับกินรัวจัดเลย ก็ เอาไปอีกหนึ่งดอกแล้วกันนะครับผมติดโคโคเน็ตไปโคคุนเน็ตไปเรียบร้อย ไปจังหวะนี้โอ้ skill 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 ไม่ได้ไม่ได้เราโดน skill ไม่ได้เดี๋ยวเราตายนะครับ ถ้าเราตายจะไม่มีตัวที่ตีให้ตกนะครับนี่โดนอีกแล้วครับจังหวะนี้โดนอีกแล้ว 2,800 ล้านครับในตอนนี้ โอ้โหปกติตึงพอสมควรครับตึงมือพอสมควรว่าไงตอนนี้ ผมก็ทำการ เดี๋ยวรอเขาใกล้อีกนิดนึงรออีกนิดนึงโดนไหมจังหวะนี้เอ้ยโดนดิเอ้าเชี่ยแล้วไม่โดน เจ็บเป็ด โอ้ยไม่นะ เนี่ยจังหวะนี้โอ้ย ต้องแดกยา โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้หรอทันหรือเปล่าโอ้ยยาใหญ่เราไม่ได้มานะอันนี้เราฉุกเฉินมากนะครับผมว่าจะมาดูของเฉยๆแต่ว่า ด้วยเหตุการณ์คับขันฮะเราต้องใช้ยาถังนะครับถังยา อย่าให้มันโดนกู โดนอย่ามันโดนเอ้ยโดนล่วง 1,800 ล้านนะตอนนี้นะครับผมเลือดเร่งเหลือน้อยจัดนะฮะ แล้วอยู่ตรงไหนเอาอยู่ข้างหลัง 1,800 ล้านว่าไงครับผม ใส่ไปอีกดอกได้ไหมเนี่ย ใส่ไปอีกดอกได้ไหม โอ้ยโดน ล่วงครับ ล่วงไปแล้วทุกคนจังหวะนี้คนดู ท่านผู้ดูทั้งหลายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เอ้ยมาแล้วเผามันเผามันเผามันโอ้ยมันบินอีกแล้วเอื้อเอื้อเอื้อไอ้ skill นี้น่ากลัว แดงเผารัวๆ ไปครับ โอ้ย อันนี้จะตายครับเลือดเหลือ6 ล้าน เหลือ6 ล้านไม่เป็นไรอ่านรัวๆอัดยาเข้าไปอัดยา ยา อยู่ไหนยา ยาต้องมียาต้องมียาต้องมี วันนี้ยาต้องมี skill ตีต้องได้ กดแอกอาร์ตไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้โอ้จะตายอีกแล้วครับเพิ่งเอายามาเมื่อกี้ ไปอีกแล้วเหรอเฮ้ยไม่ได้อีกทีนี้ต้องหนี ตรงนี้ไปก่อน บอลลากมา ตอนลากมาจังหวะนี้โดนเปล่าโอ้โดนครับล่วงไปอีกหนึ่งครั้งครับ เอาละครับผมจังหวะนี้เลือดเหลือ น่าจะ800 กว่าล้านนะครับผมเลือดเหลือน้อยลงแล้วนะครับเพราะเรามีโนวาคนในเซิร์ฟมีโนวาแล้วเราตีง่ายมากนะฮะ ไปอีกแล้วนะครับจังหวะนี้โอ้500 ล้านครับเลือดเหลือตอนนี้คือเหลือน้อยมากนะครับ นี่ผมก็มาเจาะหลังไปอีกหนึ่งดอกครับผม เอาละครับผม400 ล้าน400 ล้านกันตามนี้ โอ้ผมเดินมาติดเขานะครับตายหรือเปล่าวันนี้เรียบร้อยเรียบร้อยครับผม spirit guardian นะครับผมก็แตกไปที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ เลเน็ต กิลของสปิริตมานะครับผมก็คือกิบเบิลของสปิริตนะครับ เรามาดูกิบเบิลกันนะครับ กิบเบิลสปิริตนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ปลดอ้าวอันนี้ปลดพื้นที่เรียบร้อยนะฮะแต่ว่า Chaos Boss เรายังไม่ปลดนะครับ
ฮัลโหลครับแตงหอมครับ
ORB นี่นะครับแล้วก็ปลด orb ของ Spirit Orb มานะครับ
ดีไหมเนี่ย
ซึ่งบอสนะครับผมก็เลือดค่อนข้างที่เยอะนะครับเราไม่สามารถตีคนเดียวได้นะครับตามที่พี่เล่นซิงเกิลให้ดูไปนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็ฝากกดหัวใจกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอินโดมินาเล็กเราก็ได้ฉายแสงเปิดฉายาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับสายแท้งที่แบบ โคตรจะถึกโคตรจะตึงนะครับก็ประมาณนั้นเลยนะครับสำหรับใครที่ดูจบนะครับอย่าลืมกดให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปถัดไปครับผมบ๊ายบาย